ปรบมือให้เซนเซนค่ะ หนุ่มหล่อคนต่อไปยืนที่สติกเกอร์ลูก ชื่อชื่อน้องอะไรลูก
ชื่อน้องโอกิครับ
น้องโอเกะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เยี่ยมมากขอเสียงปรบมือให้โอเกะนะคะ ต่อไปค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
ค่ะ
น้องนภาพร้อมไหมคะ
พร้อม พร้อมค่ะ
เยี่ยมมากค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องนภาค่ะ สาวน้อยกระโปรงแดงของเราอีกหนึ่งคนนะคะ หนูชื่ออะไรคะ
พิมพ์
น้องพรีมพร้อมไหมลูก
พร้อม
พร้อมมากเลยใช่ไหมคะ ขอเสียงปรบมือให้พรีมพรีมค่ะ สาวน้อยคนสุดท้ายของเราชื่ออะไรคะลูก
ชื่อบีเกล
น้องบีเกลพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้บีเกลอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เด็กๆทุกคนพร้อมแล้ว การแสดง Sing and Play กำลังจะเริ่มขึ้น ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุด Sing and Play ณ บัดนี้ สักครู่นะคะ โอเคค่ะอ่ะเด็กๆทุกคนพร้อมค่ะ ขอมือหน่อยค่ะ เราจะสวัสดีทักทายท่านผู้ชมทุกคนยืนที่สติกเกอร์เลยค่ะ มืออยู่ไหน น้องจินขาครูออนอยู่นี่ค่ะ สักครู่นะคะ น้องนภาขอดูมือหน่อยจ้า มาเลยทุกคนพร้อมหรือยังเอ่ย เรามาทักทายสวัสดีท่านผู้ชมกันหน่อยดีกว่า สักครู่นะคะ มิเกลขามืออยู่ไหนลูก เยี่ยมมากค่ะ โอเคมืออยู่ไหนคะเซนเซนจ๋าจินจิน ขอรอยยิ้มด้วยค่ะ ร้องเพลงว่ามีมีเรเรโดโดโด มีมีเรเรโดโดโด มีมีมีเรมีมีมีเรมีมีเรเรโดโดโด มีมีเรเรโดโดโด มีมีเรเรโดโดโด มีมีมีเรมีมีมีเรมีมีเรเรโดโดโด ร้องเพลงดังๆเลยค่ะ พวกเราทักทายสวัสดี พวกเรา ทักทายสวัสดี มารยาทไทยใครใครชื่นชม พวกเราทักทายสวัสดี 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 มารยาทไทยใครใครชื่นชม พวกเราทักทายสวัสดี
สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆนะคะ และหลังจากที่เด็กๆสวัสดีทักทายท่านผู้ชมเสร็จแล้ว อากาศร้อนๆแบบนี้ เด็กๆหยิบเครื่องดนตรีขึ้นมา เพราะเราจะชวนทุกคนไปทานไอศกรีมด้วยกัน พร้อมนะคะ ยืนสติกเกอร์ของตัวเองเลยค่ะ ร้องเพลงดังๆค่ะ ไป
ไอศครีมมาแล้วหลากหลายมาให้ลิ้มลองเย็นอร่อยชื่นใจใครใครก็ชอบกิน ไอศครีมมาแล้วหลากหลายมาให้ลิ้มลองเย็นอร่อยชื่นใจใครใครก็ชอบกิน
ขอเสียงกระดิ่งมา
กริ๊ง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 เสียงกระดิ่งบนไอศครีมกริ๊ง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 เสียงกระดิ่งเรามา ไอศครีมมาแล้วหลากหลายมาให้ลิ้มลองเย็นอร่อยชื่นใจใครใครก็ชอบกิน ไอศครีมมาแล้วหลากหลายมาให้ลิ้มลองเย็นอร่อยชื่นใจใครใครก็ชอบกิน กริ๊ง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 เสียงกระดิ่งบนไอศครีมกริ๊ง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 เสียงกระดิ่งเรามา ไอศครีมมาแล้วหลากหลายมาให้ลิ้มลองเย็นอร่อยชื่นใจใครใครก็ชอบกิน ไอศครีมมาแล้วหลากหลายมาให้ลิ้มลองเย็นอร่อยชื่นใจใครใครก็ชอบกิน
หลังจากเด็กๆทานไอศกรีมเสร็จแล้ว ทุกคนก็เผลอนอนหลับไป เอ๊ะ เผลอนอนหลับไปค่ะ กินไอศกรีมจนอร่อยอร่อย กินจนเหนื่อยเผลอนอนหลับไป ทันใดนั้นเองมีดวงดาว ชวนพวกเรามาเต้นรำและ ร้องเพลงกับดวงดาวเสียง ขอ พรจากดาว แวววาวสดใส ขอพรจากใจ ให้ฉันฝันดี ขอดาวบนฟ้า พาดวงใจนี้ ขอพรอีกที ฝันดีทุกคืน ขอพรจากดาว แวววาวสดใส ขอพรจากใจ ให้ฉันฝันดี ขอดาวบนฟ้า พาดวงใจนี้ ขอพรอีกที ฝันดีทุกคืน หลังจากทุกคนร้องเพลงกับดวงดาวเสร็จแล้ว ก็เผลอนอนหลับไป และในไม่ช้า ก็ตื่นเช้าขึ้นมาพร้อมกับเสียงของนาฬิกาปลุกค่ะ รี นาฬิกาปลุกบอกเวลา รี นาฬิกาปลุกเราทุกวัน รี นาฬิกาปลุกปลุกเสียงดัง รี นาฬิกาปลุกแสนใจดี รี นาฬิกาปลุกบอกเวลา รี นาฬิกาปลุกเราทุกวัน รี นาฬิกาปลุกปลุกเสียงดัง รี นาฬิกาปลุกแสนใจดี ขอเสียงนาฬิกาปลุกดังๆขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆชุดการแสดง Sing and Play ค่ะ อ่าเด็กๆ วางเครื่องดนตรีลงไปค่ะ วางเครื่องดนตรีลงไป แล้วก็ยืนที่สติกเกอร์ของตัวเอง เท้าชิดค่ะ แล้วก็กล่าวคำว่าพนมมือขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สามขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆทุกคนด้วยนะคะอ่ะทุกคนหยิบ triangle ของตัวเองขึ้นมา แล้วก็เดินลงเวทีนะคะครูตู้รับน้องจินเลยค่ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมนะคะดนตรีสำหรับเด็ก Sing and Play นะคะ ซึ่งวันนี้เด็กๆนำเพลงเพราะๆนะคะ และการแสดงน่ารักน่ารักมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ในชุดการแสดง Sing and Play Triangle Song นะคะ ซึ่งบทเพลงแรกเป็นบทเพลงสวัสดีค่ะ เป็นบทเพลงที่ใช้ทักทาย และให้เด็กๆนะคะได้เปรียบเทียบกับเสียงของ Triangle เนี่ย